เคยเป็นไหมคะ 3 วันถ่ายที 4 วันถ่ายที ท้องป่องหนักมาก อึดอัด ทำอะไรก็อึดอัดไปหมด ไม่ดีหรอกนะ แม่เกรซเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเจอปัญหานี้นะคะ อึดอัดท้อง 3 วันถ่ายที 4 วันถ่ายที เฮ้ย มันไม่ดีหรอกนะ จริงๆมันควรจะถ่ายทุกๆวัน เอาของเก่าออก เอาของใหม่เข้า นี่เอาแต่ของใหม่เข้า ของเก่าไม่ได้ออกเลย มันก็จะทำให้ส่งผลต่อร่างกาย ระบบร่างกายหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นตัวเอย กลิ่นปากเอย นอนไม่ค่อยหลับ วันนี้แม่เกรซมีผลิตภัณฑ์ดีท็อกล้างลำไส้ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น มาแนะนำมันค่ะ นั่นคือ I TOK อันนี้ก็จะช่วยล้างระบบลำไส้เราที่มันมีสิ่งตกค้างหมักหมม ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล เป็นไขมัน เป็นอะไรแต่ละอย่าง ดีท็อกออกมาเพื่อให้ ลำไส้เราได้สะอาดขึ้น ระบบขับถ่ายดีขึ้น ถ่ายทุกวัน อันนี้แม่เกรซลองแล้วตั้งแต่ตอนกินตอนก่อนนอน ทั้งคืนไม่ได้ถ่ายแบบปวดบิดอะไรนะ แต่คือ มาถ่ายทีตอนเช้า แล้วก็ขับถ่ายแบบโหยมันคนเก็บกดอะ แล้วก็ถ้าอันนี้บอกยอมรับเลยว่า <laughs> ปกติจะกินเนื้อสัตว์ค่อนข้างเยอะกว่าแป้ง มันก็เลยจะทำให้โอเคมีของสะสมเยอะ ยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมา 2 เดือน 3 เดือน จริงๆไม่ได้ กินดีท็อกมานานมากจนมาเจอตัวนี้ ก็เลยทดลองกินซะหน่อย ทำให้แบบ จาก 3 วัน 4 วันถ่าย อันนี้คือถ่ายทุกวัน แล้วก็โอเคแรกๆท้องอาจจะโคกคากบ้าง เพราะว่าเขากำลังปรับกระบวนการในลำไส้ กินของแม่เกดถ่าย 2 วันถ่ายที 3 วันถ่ายทีอะไรอย่างงี้ ก็ให้ทานวันเว้นวันก่อน หรือว่าถ้าถ่าย อะไร ถ่ายยากมากก็กิน ทุกวันวันละ1ซอง อันนี้ทานง่ายมาก เป็นเหมือนสารสกัดจากผักผลไม้ธรรมชาติ จะเป็นพวกสารสกัดจากสตรอเบอรี่ ทับทิม ส้ม แครอท อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามนี้เลย แต่ว่าอันเนี้ย คือชงกินง่าย ชงเหมือน ชงใส่น้ำปกติกินปกติ แต่คืออันเนี้ยเป็นรสชาเขียว คือมันก็จะหอม แต่ว่ามันมีกลิ่นแบบกลิ่นมะลิด้วย มันเป็นเอกลักษณ์ที่แบบโอเค ไม่เหมือนใครดี แต่ก็หอมดี ยิ่งถ้าคนชอบทานชา น่าจะฟินมากค่ะ ทานง่าย มันดีต่อสุขภาพหลายอย่างเลยนะ มันลดกลิ่นปาก กลิ่นตัว แล้วก็ ทำให้หลับลึกขึ้น มีสารพวก พอเราล้างลำไส้ออกไปหมดแล้ว ร่างกายเราก็จะปรับความสมดุลให้มาดีขึ้น ทำให้แบบผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งขึ้น นี่เลยแนะนำเลย ดีท็อกลำไส้ จากยี่ห้อ ไอทอกค่ะ ต้องลองค่ะ อันนี้ลองแล้วก็ติดใจนะ จากพุงมงป่อง ไม่อยากให้ดูเลยพุงป่อง อันนี้ตอนนี้คือพุงแฟบ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แฮปปี้มากบอกได้เลย เพราะว่ามันอึดอัดเนาะ ถ้ามันไม่ได้เอาออกเลยอย่างเงี้ย ทุกคนต้องลองค่ะ แม่ๆทานได้ มันไม่ทำให้เราแบบทรมานปวดบิดอะไรแบบเหมือนพวกยาถ่าย ยาอะไร แต่อันนี้มันคือดีท็อกลำไส้ ล้างลำไส้เราให้สะอาด อย่างน้อยๆ ทานแบบเดือนละ1ครั้ง ไม่ใช่เดือนละ1ครั้ง 1ครั้งนี่คือ1เซตนะ คือเดือนละครั้งหรือ2เดือนครั้ง แต่จริงๆทานมันสามารถทานได้เรื่อยๆ มันไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรที่เหมือนเป็นยา อันนี้มันเป็นแบบสมุนไพร ก็เหมือนเรากินชาเขียว ชาตามปกติ กินชานมไข่มุกแดงได้ทุกวันเลย แต่กินนี้เพื่อสุขภาพจะไม่กินได้ไงเนาะ วันนี้แม่เกดไปก่อนนะคะ ใครชอบสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้นะ และจะหาผลิตภัณฑ์ดีๆ สวยๆ สำหรับแม่ๆ มาฝากอีกนะคะ กดไลค์ กด Subscribe ให้แม่เกดด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไปกินก่อนนอนนะคะ อย่าลืมทานก่อนนอน จะได้ไม่ อ้อ ลืมบอกว่าไม่ควรทานกับวิตามิน B นะคะ หมายถึงว่าถ้าเราจะกินอะไรที่เป็นวิตามิน B รวม Extract B หรืออะไรเงี้ย เราควรจะทานแยก เพราะจะทำให้การดูดซึมในร่างกายของการดูดซึมวิตามิน B ในร่างกายเราประสิทธิภาพต่ำลง ควรกินแยกกันอย่างเช่น อันนี้เรากินก่อนนอน เราก็กินวิตามิน B ตอนเช้าแทน อะไรอย่างนี้ อย่างแม่เกดก็กินตอน อันนี้กินก่อนนอน วิตามิน B กินตอนเช้า แทนไปเลย มันก็บำรุงร่างกายได้เหมือนกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย